ข้างหน่อยเนี่ยเด้อมื้อนี้เด้อ
มาเด้อมื้อนี้มาเด้อ ผู้ใดอยากกินงัวน้อย
เนี่ย โอ้ คุณแม่มื้อนี้ช่วงเวลาบ่ายบ่แม่เนี่ย
แม่นค่ะ
บ่ายเนาะ พุ้นน่ะ อุ้ย มาแล้วพี่น้อง เออ พุ้นน่ะ อุ้ย
เสือ เสือให้เลย
โอ้ย เป็นตาจุแซ่บเนาะแม่เนาะ พุ้นน่ะ เสือแม่ พุ้นน่ะ โอ้ งามครับคุณแม่เอ้ย น้ำลายแตกพากๆ เลยนี่ โอ้ เล่นตับกันแล้วพอกันเลย
เอาเบิ่งกันนะ
นี่พี่เวียนเนาะ โอเค เฮา
เป็นไงกันเลยนี่
มันต้องเกลี่ยก่อนเนาะ อ้นน้ำลายแตกเด้อพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดเฮ็ดแจ่ว
เฮ้ย มีอยู่
เป็นสูตรดิเนาะ
ทีเด็ดเลย มาพี่น้องนะ แซ่บๆ กันนะพี่น้องเด้อ อันเป็นซาซิมิเฮานี่ล่ะ
เราอยากกินคำโปมเด้ มันสิเป็นเป้าเด้พี่
เออ
ก็นี่นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพบมาพ้อกับจ่าชาติทุ่งลา channal เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะครับ มีโอกาสเนาะครับ มาทางเขียงเนื้อคือเก่าแล้วครับพี่น้อง แต่สิไปมื้อนี้เนาะครับ มื้อนี้มีบุญเนาะครับ มีบุญอยู่ทางบ้านเปื่อย เป็นบุญผะเหวดเนาะครับ ก็สิเอาเนื้อไปจุเนาะครับ ไปลาบไปก้อยกับทีมงานเนาะครับเนาะ ไปเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิเอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะ ครับ ก็มื้อนี้ก็ขอบคุณเนาะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มื้อนี้สนับสนุนเนื้อนะครับ เป็นเต็นท์รถมือสองของสมโภชนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเอาเนื้อพี่น้องมื้อนี้ปะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนื้อนำกันเนาะ พี่น้องสดคักสดแน่เด้อพี่น้องนี่ โอ้ คุณแม่มื้อนี้ช่วงเวลาบ่ายบ่แม่นี่
แม่นค่ะ
บ่ายเนาะ พุ้นน่ะ อุ้ย มาแล้วพี่น้อง
โมงถึง 2 โมง
บ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงสดๆ เลยเนาะแม่เนาะ ยังดิ้นอยู่บ่ครับเนี่ย โอ้ ยังดิ้นอยู่เลยพี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะ โอ้ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
โอ้ ยังผู้งามเนาะมื้อนี้ <laughs> มาย่องกินแต่ของแม่เพิ่นว่า คุณแม่มื้อนี้เฮ็ดเนื้องัวน้อยมาคุณแม่มื้อนี้
จ้า เสือกับเสืองัวน้อยงาม
โอ้ เสือแม่ เป็นตาจุแซ่บแท้ อันนี้มันเนื้อหยังแม่น่ะ
อันนี้เนื้อสันในค่ะ
โอ้ย พอดีเลย ผมอยากเนื้อสันพอดีเลยแม่
เนื้อสันใน
โอ้ อะไรครับ 30 กีบเนาะครับเนาะแม่เนาะ
30 กีบ
เอาแม่ เอา โอ้ มีหัวตับบ่แม่
ตับก็มี ตับ ตับ
โอ้ย ตับงัวน้อยแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย
นี่แม่ เสือ เสือให้เลย
โอ้ย เป็นตาจุแซ่บเนาะแม่เนาะ พุ้นน่ะ อื้อหือ พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ เสือแม่พุ้น โอ้ ป๊าด งามครับคุณแม่เอ้ย โอ้ย จุ จุ พี่น้อง จุมื้อนี้
งาม
เอา
ใส่ตาสัน อันนี้สันในเด้อบัดนี้
สันในนำจักหน่อยแม่ ครับ พอได้ไปจ้ำแจ่วเนี่ย โอ้ สันก็งามครับพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลยมื้อนี้ เอานะครับ ก็ให้คุณแม่ฝากร้านจักหน่อยนะครับคุณแม่ บอกพี่น้องนะครับ หาพี่น้องมาจากโทรมาสั่ง
จ้า
บอกเบอร์โทรศัพท์เพิ่นแหน่คุณแม่
เบอร์โทรศัพท์แม่ค่ะ 065 334 9681
ครับ โอ้ 065 334 9681 โอ้ ขอบคุณคุณแม่หลายนะครับเด้อ มื้อนี้ไปเอาบุญนำกันเด้อ สิเอาบุญมาฝากนะคุณแม่เด้อ
มาฝากแม่เด้อ
ครับ โอ้ย ให้ร่ำให้รวยเนาะคุณแม่เนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อ สวัสดีครับ
เอาเนื้อเสือตัวนี้นะ
เอา สวัสดีครับ ซุปเปอร์เก๋ง
สวัสดีครับผม
นี่เนาะครับ มื้อนี้บ้านเฮามีบุญหยังก่อนเหรอ
โอ้ จ่าชาติมายามกัน เอิ้นมาก็ต้องมีการมีงานแล้วเนาะ บุญผะเหวดครับ
บุญผะเหวดมามื้อนี้
ร้อยเอ็ด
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 อันนี้อยู่บ้านใดมื้อนี้
เป็นบุญประจำปีของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้เป็นของบ้านเปือยครับ
บ้านเปือยเอา
ครับ
คันบุญผะเหวดต้องมีข้าวปุ้นแน่นี่
อุ้ย มัน
มีว่ะ โอ้ นี่พี่น้องนี่บุญผะเหวด โอ้ ข้าวปุ้นมีอยู่ โอ้ย โอ้ สิได้กินข้าวปุ้นนี่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เอ้ย พุ้นน่ะ
จัดเต็ม เอา ครับมื้อนี้ แล้วมื้อนี้ โอ้ มาเบิ่งอันนี้ก่อนนี่
ใส นี่บ่ นี่
มาฝากมาต้อน
ไอ้
เอานี่เนาะ
เขียงเนื้อคุณแม่กอง คุณพ่อกำนันบ้าน
พอดีบ่ คือมันน้อยโพดนี่
เดี๋ยวนี้แล้วพอดีเลยนี่ โอ้ ลูกเต๋านี่ เยลลี่เลยตัวนี้
4 คูณ 4
โอ้ย คักพี่น้องเอ้ย แจ่วเฮาก็มีแล้ว เดี๋ยวสิไปเจียงสดให้เบิ่งจักบาทก่อน
แจ่วนี่ก่อนแม่ ว่าไปอีกละ
เฮ้ย แม่นแล้วเนาะ
เฮ้ย หิวกันสด
นี่
โอ้ นี่แม่
อันนี้เป็นตับ
เพิ่นฆ่าใหม่ๆ เลยบ่
แม่น เฮ็ดใหม่ๆ เลยเด้นี่
เหมือนเดิม
แม่น คุณแม่กอง คุณแม่กองคือเอาเหมือนเดิมเลย
ไปหาเพิ่นอยู่มื้อนั้น เพิ่นปาดให้แต่บักงามๆ เลยเด้
บ่ นี่ตัวนี้เสือแต่จังเลย ที่เด็ดเลยนี่ เอ้ย เอาซอยจุ๊เสือล่ะ
โอ้ มันสดกว่านี้ก็มันกินปาดคาตัวเลยเด้เนาะ
เอ้ย คักตัวนั้นน่ะเนาะ เอ้า พี่เบสเราไปยังไงมั่งนี่เนาะ เนาะ คือนานมาแท้
เอา เห็นโทรหาหลายสายแล้วเด้
บ่ เพิ่นโทรมาแล้วบ่
แม่น โทรหาหลายเทื่อแล้วเด้ สิใกล้มาฮอดแล้วล่ะว่า 120
120 แล้ว
ทัน ทัน ทันบ่
เอ้า รถผู้ใดมาล่ะ แม่นๆ แล้วบ่เจ๋ง โอ้ อันน่ะมาเลยเด้อพุ่นน่ะ เออ หัวหน้าเบียดมาแล้ว
แม่นความเพิ่นตัวนี้แหม
ทัน ทัน ทันอยู่พุ่นน่ะ โอ้ย มันก็ได้ขี่รถคันงามแท้เนาะ หัวหน้าเบียดเฮาเนาะ
มันว่าพาผู้เฒ่าไปไสบุ
อันนี้เสือร้องไห้เห็นบ่
อ๋อ นี่แหม
โอ้ย เสียงดีจ้าจ้าเด้
ไม่ มา มาพี่
ไม่ ไม่ พุ่นน่ะมาแล้ว โอ้ หัวหน้าเบียดมาแล้ว ฮะ เจ้าไปไหนมาไหนพี่
ซื้อรถตั้งมื้อเช้านี่
เฮ้ย เจ้าไม่ค่อยสัมภาษณ์เลย เจ้าก็มาช้าเลย
โอ้ย ตาย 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 ขอโทษ
เอา เป็นไหนมา เป็นไหนมาเลย
ผู้เฒ่าไปหาซื้อรถตั้งมื้อเช้านี่
บ่
มือสองบ่ถืกใจจักคัน จักสิไปหาไส
โอ้ยพี่
ตาย
เดี๋ยวข่อยมีหม่องสิบอกอยู่ เดี๋ยวข่อยจะบอกสู่ฟังว่ามาแต่ไสมื้อนี้ เจ้ามาเบิ่งนี่ เจ้ามาคนแจ่ว เจ้าซิมเบิ่งกันหน่อยนี่ เจ้ากินแซ่บๆ นี่
ซิมเบิ่งแจ่วกัน
เสียงฝนมีดไหม
ใช้ซิม
เอาให้หัวหน้าเบียดซิมกันนะ สูตรสดกันนะ หัวหน้าเบียดเจ้า
สูตรสดเนาะ
นี่ โอ้ นี่ของมักเพิ่นนี่พี่น้อง เฮ้ย สดคำใหญ่เลยพี่เอ้ยเจ้า เห็นเพิ่นกินแซ่บๆ หรอกนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า นี่อาจารย์เบียดซาซิมิเฮานี่ล่ะ
เจ้าอย่ากินคำโปมเด้ มันสิเป็นเป้าเด้พี่
เออ
ตรงนี้นะครับ
หัวหน้าเบียร์เนาะปาด
เสียงออกดังวาบวาบแล้วมื้อนี้
เป็นไงพี่ เจ้าพ่อท่านได้กินข้าวเล่นมาเนี่ย
บ่
โอ้ยพอดีเลยพอดีเลย
ยากนำหาแล้วซื้อรถให้ผู้เฒ่าอยู่นำมื้อเช้า
แนะนำเพิ่นแหน่เป็นหยัง
งานว่าเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังได้ป่ะเนี่ยนี่แหละเอาเสือเอาไงเอาที่เด็ดเลยเนี่ย โอ้สูตรสดเดือนตัวเนี่ย
ไปความกันแล้วเนาะ
เฮ้ยพุ่นอ่ะ
มันจะยำบ่ขาดเลย นี่ ย้อนตับต่อที่เขาว่า
นี่โอ้
สิบ่สมัครสิฮะ
ไม่จักแล้ว
เอามา ฝากพี่ฝากน้องครับ
รสชาติเป็นไง
ขมตายว่าเรื่อง
ขมตายว่าเรื่องดิ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมดิ เอานี่พี่มาเบิ่งนี่เฮา เฮ้ยทีเด็ดเลยนี่ โอ้ยยังเป็นคำเลยเลยน้ำลายแตกพากๆเลยนี่โอ้เรียนตับกันแล้วพอกันเลย
เอาเบิ่งกันนะ
นี่พี่เวียนเอาโอเคเฮา
เป็นไงก็เดินนี่
เฮ้ย
คนอันคุ้นๆมันเกิดมา
แม่นบ่ มันต้องเกลี่ยก่อนเนาะ อ้นน้ำลายแตกเด้อพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดเฮ็ดแจ่วเหรอ
โอ้ยมีอยู่
เป็นสูตรดิเนาะ
ที่เด็ดเลยมาพี่น้องนะแซ่บๆกันเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> เชิญครับเชิญครับ นี่
ยังอยู่ น้ำไหม
มึงอีกนะ
น้ำเลยน้ำเลย นี่ ผักอ้อมห้อง
เลือดลม เอา
ปาด ทำนี่ไหม โอ้ยกินตามมันอยากมาหนาเบียดซะหน่อยเนาะ นี่พี่เบียด จุนี่คนจุ มาเด้อพี่น้องเด้อ หวานมันพี่น้องมันออก รสชาติถือพริกข้าวคั่วเนี่ย พวกเกียนเครื่องเทศขึ้นดังไม่ห่วยแซ่บพี่น้องเนื้อมันสดแนะนำเลยพี่น้องคันเนื้อบ่สดอย่ามากินดิบเด้อบ่แซ่บดอกแม่นว่า บ่แซ่บกินได้บ่แซ่บคันเนื้อบ่สดอ่ะ
คันเนื้อบ่สดกินได้ก็บ่แซ่บ
เอา
นี่ล่ะ
ซุปเปอร์เจ๋งเบิ่งไผหรือพันตาเพิ่นเนี่ย
บุญงานนี่มันขาดบ่ได้
แม่น
กันขาดเนื้องัวนี่มันบ่แม่น
นี่พี่น้องนี่มาเบิ่งนี่30 กีบพันตับเพิ่นว่าเอ้ยพูดน่ะหัวหน้าเบียดแล้วน้ำลายแตกพากๆเลย นี่ เอ้ยจริงๆเลย เอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
หวาน
มาบัดนี้
เยลลี่กรุบกรุบกรุบ กรอบนอกนุ่มใน
นี่เยลลี่ ครับ เป็นจั่งใดก็พี่เบียด อัน เป็นจั่งใด อัน คือว่าไปหารถหาหยังก่อน
หารถครับ ไป
บ่
พาผู้เฒ่าไปหารถ ไปแก่เฟียงแก่ นี่ล่ะ ว่าสิเอาไว้ทา
แม่นแม่นแม่น
นี่แหม พอได้แก่เฟียงแก่
ธรรมดาล่ะเนาะ
หญ้าให้งัวหั่นดิ
โอ้ย เลี้ยงงัวหลายติเดี๋ยวนี้
บ่หลายดอก ก็ 20 กว่าโตนี่ล่ะ
โอ้ย เถ้าแก่ตัวนี้
เถ้าแก่ใหญ่ตัวนี้ธรรมดาเลยนี่
นี่ล่ะ
ปาด คำนี้แหม
พอได้มีคือพี่คือน้องเพิ่นแหม โอ้
ปาดที่โธ่
ขออนุญาตนะครับ คำนี้
ยำขาดบ่ล่ะพี่ กินครับ
คักเนี่ย เอาเนี่ยปะๆ ไปเล่าในเบียง พี่เวทเอาไหมเจ้า เดี๋ยว เดี๋ยว เจ้าแจกข้าวก่อน แจกข้าวก่อน
ครับ ครับ
แจกข้าวเนี่ย
โอ้ เบรกไง
สามล้อถืกเลข
สิบ่ล้มบ่ สิทันได้แห่นำเพิ่นบ่นี่
จะได้แห่บ่เจ้า เอา
เอา จักหน่อยเนาะ
บ้า เออ น้ำ เอาน้ำนำมาเด้อนี่
คนร้อยเอ็ดครับ
คนร้อยเอ็ด บ่แม่นสารคาม คนร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ด
โอ้ ง่ายโพด
เอา เอาแม่ เอาแม่ เอาแม่เจ้า เอาแม่
แซ่บ แซ่บ แซ่บอีหลีว่ะ
แซ่บเนาะ ได้การเลยเนาะ เป็นไงก่อน ไปหารถติ
แม่นครับ มีอ่อนแม่งละเอียดอยู่ โอ้
เอา ซุปเปอร์เยียงที่เจ้าเนี่ยนี่ เอานะเขาเนี่ย
แม่นบ่ล่ะ
เอา เดี๋ยวมันสิได้แห่อยู่ดอก สิได้แห่นำเพิ่นอยู่ดอก
ท่านแห่บ่
เอา แจกข้าวนะครับ
แจกข้าว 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 โอ้ คันกินยากมันก็จะกินต่อ เอาน้ำอยู่วะ เอาแจ่ม แจ่ม แจ่มก่อน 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 โอ้ ซุปเปอร์เยียงนี่ของแท้ บ่ต้องใส่น้ำเลย น้ำไม่ต้องเลย
เอ๊ะ จนสมัคร ใส่หวาน
เฮ้ย คักเลย คุณน่ะ ปาด พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเด้อ มื้อนี้บุญบ้านเปือยแล้วเนาะ ซุปเปอร์เยียงเนาะ
มาครับ ไปเบิดมื้อเบิดเว็นนี่ได้ไปก่อนรถ
นี่
โอ้ สัมพ่อเจ้า เสียสิมาเนาะวี
พี่เวท
นัด 4 โมงเช้ามาเกือบบ่าย 2
เจ้าหารถมือสองกันบ่เนี่ย
หารถ แม่นครับ แม่น
นี่ข่อยมีเต็นท์แนะนำเลยพี่
ไม่
สมโพธิเต็นท์รถมือสองพี่
ทางใดเนาะ คือบอกเพิ่น
อยู่ทางอุดร เพิ่นมีสามสาขาพุ่นเด้ อยู่อุดร อยู่โคราชอีกสาขาหนึ่ง คันพี่อยากได้รถสภาพดี รถเพิ่นหลายแฮงพี่ คันพี่บอกว่ามาจากช่องจ่าชาติทุ่งนานี่ เบิ่งคลิปจากช่องจ่าชาติทุ่งนา เพิ่นมีส่วนลดให้ 20,000 บาทพุ่นเด้พี่ เจ้า
มือสองสภาพดี
แม่น รถบ้าน รถหยังเลย เพิ่น
แต่มันต้องสั่นเด้พี่ มันต้องไปหาคนที่รู้จริง
แม่น
พวกนี้ เจ้าสิไปซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้ รถที่ว่า
คือว่าแหละเนาะ
รถที่ว่ามันมีปัญหามา เขา
แม่น แม่น แม่น
ขายมันก็หลาย
พี่ลองโทรไปเบิ่งก็ได้นี่ โทรไปเบอร์สมพลนี่ 095 510 4383 นี่พี่ลองโทรไปปรึกษามันก็ได้โปรโมชั่นเพิ่นนี่คันเจ้าบ่อยากรับส่วนลดจะเอาเงิน 20,000 กลับบ้านก็ได้เด้อพี่
เฮ้ยปานนั้นบ่ครับ
อีหลีแล้ว
ถ้าไม่เอาส่วนลดรับเงินสดกลับบ้าน
แม่นรับเงินสดกลับบ้านได้
สิบ่เมามาแตะวุ้น
คันเจ้าอยู่ใกล้โคราชไปโคราชก็ได้ อยู่โคราชก็มีสาขาหนึ่ง รับจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีพร้อมได้พี่ ไฟแนนซ์ฟรีเลย เจ้าไปแต่ตัวเลย
ได้คือกัน
ได้คือกัน เพิ่นบริการส่งรถฟรีทั่วประเทศเลย เจ้าออกอยู่บ้าน เจ้าโทรสั่งนิ่งเลย ผมอยากได้คันนี้เลยว่าซั่น เนี่ย นั่นแหละเจ้าสิบ่ได้เมื่อยปรึกษาผู้เฒ่านะพี่
อ๋อ นี่ล่ะพอดีเลย เดี๋ยวเขาแลงกลับไป ไปเว้ากับผู้เฒ่าเบิ่ง
เอา
โอ้ย รอจนเมื่อยเว้ย
บ่
นี่ก็ได้
เอา นี่แหละพี่น้องเอ้ย บุญบ้านเฮาเนาะ โอ้ย สู้บ่เย็นเลย
แซ่บแฮง
กินเนื้อกินจังซี่มันคักตัวนี่เนาะ ยังบวกเนาะพี่เนาะ
ผักเพิ่นแม่ฮะ ไปเอามาจากป่าได้บ่ฮะ
ป่าเนี่ย น้ำซอง โอ้ มันเหรอเนาะ เสือเนาะ
แม่น
คักขนาดพี่น้องเอ้ย จะเป็นเนื้อก็หน่อยเท่เด้ เบิ่งขามันเลยเนี่ย ขาหน่อยๆเลย
บ่เคยผิดหวัง เมื่อวานเนาะ บุญมื้อโฮมบ้านผมเนาะครับ อัน ลุกไปตั้งแต่ตี 5 ว่ามันจะคล้องได้ไปเช้าไปดี งัวสี่ขาเหลือขาเดียว
บ่ทันเลยเนาะ
บ่ทัน
งัวสี่ขาเหลือขาเดียว
นี่มันกินแซ่บเลยกินเนื้อไปเลย
โอ้ย บ่
เขาแฮงมั้ง
มันไปเรื่อยๆเด้ ต้นกระหลอนไหม
ประเพณีทางนี้เป็นคือทางบ้านบ่ เขารถแห่มา ค่อยๆแห่มา ต้นบ้านไหนเคยต้นกระหลอนเขาจะมาฮับ มาฮับ มาฮับจังซี่บ่
เออ
จังซั่นบ่
แม่นแม่นแม่น
นี่แหละพี่น้อง
ลางเทื่อบ้านใดมีเครื่องเสียงเครื่องหยังเขาเพิ่นก็ใส่รถไป
ว่า เพิ่นก็ใส่รถเพิ่นไปเลย
บึ้มบั้ม
ไปลัดกันอยู่วัด
พุ้นล่ะ เพราะกำลังสิมืดๆ เพราะพุ่มพูพุ่มพูนี่ โอ้ พุ้นล่ะ กำลังสิม่วนน่ะนะ แดดร่มลมตก ยามนี้ก็คือว่าเพิ่นก็พากันนั่งกิน เฮียนไผเฮียนมันนะ
นี่แหละครับพี่น้อง ประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะ บุญผะเหวดมันมาเนี่ย
บุญผะเหวดครับ เป็นบุญประจำปีของจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนบุญใหญ่ในจังหวัดนี่เพิ่นเอาไปแล้ว อาทิตย์ว่างหันเนาะ บัดนี้มันก็สิเป็นซอยย่อยแต่ละบ้านแต่ละตำบลเพิ่นก็สิเอาย่อยออกมาอีก
อย่าลืมเลยรถ
ได้ครับ
เจ้าโทรไปถามมันเลย
แล้วนี่ครับ
รถมันหลายแฮง เจ้าหารถยังเนี่ย
รถกระบะ
โอ้ โอ้ หลายหลายพี่นั่นหลายแฮง
ครับ
เป็นเถ้าแก่งัวเนาะ
บ่ได้ไปแก่เฟียงแก่หยัง
คือเลี้ยงหลายแต่งัว
ฮะ
พอไปเดี๋ยวนี้เหรอ
เฮ้ย
เมียนอีกใช่ไหมพี่
โอ้ย เอา
อีกหน่อยนะ
นี่ไหม
มันกำลังกินแซ่บ กินแซ่บคักแซ่บเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
เฮ้ย ตอนไหม
พุ่นน่ะ
เอาอ่อนซ้อนครับ
อันนี้เอาเสืออันมาเนี่ย กินแซ่บคักแซ่บเนี่ย จักหน่อยก็กินข้าวปุ้นได้ป่ะเนี่ย
แม่น
เออ ลองเบิ่งเด้อ
เฮ้ย
บ่แล้วดิ ถ้าเกิด
จัดเองเลยดินั่น
บ่ได้กิน
ตัวเฮ็ดน้ำยาเองบ่
ลูกแหกขี้ตาไปแล้วเช้า
โอ้
สาปลามาก็สดๆเลย
ว่า โอ้ย เนื้อแม่
เอาเนื้อเบิ่งในมันนี่ป๊า
มันก็สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย เบียดกินซอยกินใหม่ๆ นี่เพิ่น
โอ้
ชาวบ้านเขาเอิ้นแซ่บคาเขียงไง
โชว์สูตรก้อยนะมื้อนี้
ได้ ได้ครับ ได้
โอ้
ให้พี่เบียดซดเลือดดีกว่านะ
มีทีเด็ดอีกบ่นี่
ลองเลือด เดี๋ยวมีสูตร
นองเลือด
นองเลือด
เลือดบ่พอไปเอาใส่
ฮะ
นี่มาหาแถวเหนือ มีสามคนเด้อ
บ่ได้ อยู่ซ้ำนี่บ่ได้
ไปหาทางอื่นเด้อ โอ้ ซอยใหม่ๆ กินเนี่ยแซ่บเนาะ
คักคัก
มาด พี่เบียดกับพ่อพี่เบียด ของแท้เลย
ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง
เดี๋ยวอัน พี่น้องถ้าไปเบิ่งช่องซูเปอร์เก๋งเด้อ ก้อยเนาะ
โอ้
ช่องซูเปอร์เก๋งกินก้อยดีกว่าเนาะ
ฝากช่องนะครับ
เออ ฝากช่องพี่น้องนะ พี่น้องเท่านี้เนาะ
เก๋ง M16 Channel นะครับ ฝากติดตามในช่องน้องใหม่เนาะครับเนาะ กำลังแปลงกำลังสร้างไปเรื่อย ได้มั่งได้มีนำเพิ่นครับ ฝากติดตามครับ
เข้าไปแล้วให้กำลังใจนะพี่น้องเด้อ
กำลังใจครับ
เก๋ง M16 Channal
เก๋ง M16 Channal
ทีมงานจ่าชาตินี่แหละพี่น้อง
ทีมงานจ่าชาติ
เดี๋ยวสิสร้างสีสันนำกันนี่แหละพี่น้อง กำลังมาปรึกษาหารือกันอยู่
เนื้อเนี่ย ไปเฝ้าเอาเลยติเดี๋ยวนี้ฮะ
เฝ้าเลย จูงมานี่เฝ้าเลยเด้อ
โอ้โห
หม่องนี่เด้อ งัวน้อยมีน้อย ของแท้มีน้อย บ่ได้มีหลายเด้
คือว่าล่ะ คันบ่สดอย่าไปกิน
แม่น คันบ่สดนี่แนะนำให้ไปสุกเลย คันเนื้อสดมันออกความหวาน แล้วก็บ่มีกลิ่นคาว สำหรับผมนะ ที่คันสายเนื้อเนาะ
คาว
คาวเดียว หน้าเบียดบางทีละ
คาวเดียวครับ เบิด เห็นบ่นั่น
เนื้อ 2 โลเนาะพี่น้อง ลองดูเถอะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ พอหอมปากหอมคอเนาะ
พอหอมปากหอมคอ
กะเจ้าอย่าลืมเด้อ ลองโทรไปหาปรึกษาเพิ่นเบิ่ง
ได้ ได้ครับ เดี๋ยว
ว่าบัดหานั่นก็เข้าไปเบิ่งในเพจเพิ่นก็ได้ เพราะว่าเพิ่น รถเพิ่นมีหลาย นี่
เสิร์ชเข้าไปนี่ว่าจั่งใด
สมโพธิกรุ๊ป นี่ล่ะ นี่ ตามเสือเลย
ตามเสือเลย
สมโพธิ
ติเดี๋ยวนี้
โอ้ย
สมโพธิรถมือสองนี่ ข้อยมักแต่โปรโมชั่นลาวเหรอพี่เอ้ย รถลาวนี่บ่แม่นรถน้ำท่วมกรุงเทพฯ เด้ รถบ้านนี่เด้ เราไปหารถบ้านมาเด้
ครับ
คือว่าล่ะเนาะ
เบอร์โทรศัพท์ก็ 081 274 7749 เจ้าโทรไปถามมาเลย เอา สำหรับ EP นี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเอาบุญมาฝากพี่ฝากน้อง เดี๋ยวจักหน่อยเฮ็ดต้นกันหลอนมาเนี่ย
แม่น
เออ สิเฮ็ดต้นกันหลอนสิปากได้มาเนี่ย
เดี๋ยวมื้อแลงอีกครับ
มื้อแลงหมอลำซิ่งกันมาเนี่ย
โอ้
สิมาให้เด้มื้อแลง เอาให้ซุปเย็งฝากช่องอีกเทื่อนึงเนี่ย
ช่องเก๋ง M16 Channal นะครับ
ครับ เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ เออ นี่นะ ครับ นี่แหละพี่น้อง ติดตามทางแฟนเพจเนาะ
ครับผม
ลูกในบ้านหวานในสวนนี่ก็แล้วเนาะ
ครับ
เอา สำหรับ EP นี้จากลาพี่น้องไปส่ำนี้ เดี๋ยวจะกินข้าวปุ้นพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ